ครับมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกเลยครับ
ก็ อลิสรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสอลิสมาร่วมงานนี้ด้วยค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อืมอย่างเราก็ชื่นชอบเพลงในแบบย้อนลูกกรุงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะโดยส่วนตัวอลิสก็ได้ฟังเพลงลูกกรุงแล้วก็เพลงสุนทรภรณ์ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะอลิสก็ได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะก็เป็นเพลงที่มีความหมายกับอลิสมากๆเลยค่ะ
เมื่อเมื่อกี้เพลงอะไรนะที่ร้อง
เพลงอะไรที่เราลองไป
ตะกี้เพลงดาวพระศุกร์ค่ะ เป็นเพลงที่ใช่ค่ะเป็นเพลงจากละครค่ะอลิสก็เป็นเพลงที่ซ้อมนานค่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่อลิสรู้สึกว่าต้องแกะความหมายเป็นความหมายของแม่ที่แบบว่าเอ่อพลัดพรากจากลูกไปตอนเด็กๆค่ะอลิสก็เลยต้องแกะความหมายว่าแม่เขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ ซ้อม เหมือนเราร้องแล้วเราอินถ่ายทอดใจความเป็นแม่ไปเนาะ
ใช่ค่ะก็อินไปกับเพลงด้วยค่ะ
แล้วแล้วละครกับกับร้องเพลงตอนนั้นคือชอบชอบอย่างไหน
อันไหน อันไหนมากกว่ากัน
เออชอบทั้งคู่เลยค่ะอลิสรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับอลิสทั้งคู่เลยค่ะด้วยส่วนตัวอลิสก็อาจจะร้องเพลงมากกว่าแต่ว่าก็ชอบแสดงละครด้วยเหมือนกันค่ะ
อย่างเพลงตอนนี้จะมีซิงเกิลหรืออะไรเป็นของตัวเองไหมอลิส
เอ่อตอนนี้จะมีเป็นงานร้องเพลงตามคอนเสิร์ตค่ะ
ครับอ๋อแต่ว่าละครก็คือมีตอนนี้มีอยู่ไหมครับ
ละครก็เออกำลังรอเรื่องใหม่เลยค่ะ
ก็คือเราคุยกับทางช่อง
ค่ะ
ทางโคลิเซียทางโคลิเซียเออ
เออโคลอสเซียมใช่ค่ะค่ะ
ก็ที่เราแบบต้องการอยากจะเล่นเป็นบทแนวไหนประมาณไหนอะไรยังไงครับ
เอ่อจริงๆอลิสก็เป็นคนที่ค่อนข้างซนนิดนึงค่ะก็เลยชอบแนวแบบว่าบูบูหรือว่าแนวแบบว่าแนวกากันด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าสนุกดีค่ะเวลาเล่นค่ะ
เออที่ที่ผ่านมารู้สึกว่าจะเจอบูทั้งนั้นเลย
จะเจอบัวบูเออ
ใช่ค่ะเจอบูค่ะ
อ๋อไม่เคยเจอยูริยังใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอค่ะ
ยูริ เออสนใจอะไรอย่างนี้ไหมลูกทางช่องเขาก็มีนะตอนเนี้ยยูริ
โอ้อลิสก็ได้หมดเลยค่ะรู้สึกว่าต้องขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอลิสมากกว่าค่ะ
เออที่จริงเราชื่นชอบงานแสดงมันมันแบบว่าทำให้เราได้พัฒนาตัวเองหรือความสามารถอะไรยังไงบ้างไหมลูก
ใช่ ก็รู้สึกว่าการแสดงเป็นอะไรที่ทำให้อลิสพัฒนาได้ในหลายๆด้านเลยค่ะก็ทั้งความเข้าใจแล้วก็อลิสก็สามารถไปปรับใช้กับการร้องเพลงได้ด้วยค่ะ
ตั้งเป้าหรือว่า plan ไว้ในวงการบันเทิงเกี่ยวกับงานแสดงยังไงบ้างครับ
ก็อลิสก็อยากแสดงละครไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเอ่ออลิสมีความสุขเวลาที่ได้แสดงละครด้วยค่ะ
มีไอดอลอะไรอย่างนี้ไหมในเรื่องการแสดงของเราครับ
ในเรื่องการแสดงก็มีหลายคนมากเลยค่ะ
ชื่นชอบใคร ครับ เช่น
แบบว่าพี่เอ่อยาย่าพี่ใหม่ดาวิกาพี่แพนเค้กค่ะประมาณนี้ค่ะ
เออแต่นอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องเรียนตอนนี้ก็คือเป็นน้องใหม่เลยเฟรชชี่เลยเรียนอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ เอ่อตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเอ่อเฟรชชี่ปีหนึ่งค่ะกำลังรอเปิดเทอมเลยค่ะ
คณะอะไรยังไงครับ ครับ
คณะอะไร
คณะอะไร
คณะศิลปกรรมค่ะ
อ๋อก็เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ เอ่อของอลิสเป็นดุริยางคศิลป์ตะวันตกก็ร้องเพลงค่ะ
ศิลป์ สาขา อ๋อซึ่งเราก็ชื่นชอบไปแล้วแล้วมาก่อน่
ใช่ ใช ค่ะ
ทีนี้มันจะแบ่งเวลายังไงครับกับการเรียนกับการทำงานในวงการบันเทิงที่เราแบบจะมีเรื่องการแสดงเข้ามาด้วย
ค่ะ เอ่ออลิสก็เป็นคนที่ชอบแบ่งเวลาแบบว่าเอ่อเขียนตารางงานไว้อยู่แล้วค่ะแบบว่าถ้าสมมติว่าเรียนก็คืออลิสก็จะเรียนช่วงเช้าเสร็จแล้วก็กลับมาทบทวนหรือว่าถ้ามีงานอลิสก็จะมางานก่อนแล้วก็กลับไปทบทวนต่อค่ะ
เอ๊ะในในแต่ละเดือนมีคอนเสิร์ตเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะนะ
ใช่ค่ะมีเรื่อยๆเลยค่ะ
แบ่งเวลาได้ใช่ไหมลูกไม่ชนไม่ทำให้อะไรเสีย
เอ่อคือถ้าเราแบบว่าจัดตารางมันก็จะไม่ชนเลยค่ะใช่
เออ อันนี้เราปีหนึ่งเราเข้าไปเรียนค่อนข้างหนักเราลงไปเยอะไหมครับวิชาที่เรียน่
เอ อวิชาเรียนก็เยอะอยู่ค่ะเป็นด้านพวกทฤษฎีดนตรีประมาณนี้ค่ะ
เออ อ๋อ
แล้วเรามีวิธีการดูแลเสียงยังไงบ้างเพราะเราก็ต้องใช้เสียงตลอดเวลาร้องร้อง
เออเราต้อง
เอ่อ
เพลง
คืออลิสชอบดื่มชาค่ะเป็นแบบว่า
โอ้ใช่
สดีแบบพอดีอลิสก็อินกับจีนอยู่ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อดื่มชาจีนตามอะไรเงี้ยค่ะใช่แบบพอมันก็ช่วยเรื่องเสียงด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าน้ำอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วชายี่ห้ออะไร
โอ้โหเออหลายยี่ห้อเลยค่ะ
วะ เออ
อันนี้เป็นเทคนิคเราด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นด้วยเรา
เป็นเทคนิคของเราเองทำให้เราเป็น
ใช่
เรามาหาสนใจกลุ่มชาอย่างเงี้ยหรอ
สิบเจ็ด
ใช่ค่ะจริงๆก็เพราะว่าอลิสไปจีนมาแล้วก็รู้สึกสนใจแบบเวลาที่ดื่มชามันเห็นเขาบอกว่าช่วยลดเรื่องไขมันด้วยไหมคะใช่ใช่แบบช่วยหลายเรื่องเลยเรื่องผิวอะไรเงี้ยค่ะใช่อร่อยด้วยนะคะ
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ
คือพอเราเหมือนเข้าวงการแต่อายุยังน้อยมันยังไงบ้างเอ่ยเรา
ก็ได้ดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆค่ะใช่แล้วก็ได้ประสบการณ์การทำงานที่เยอะกว่าใช่ค่ะกว่าเขาใช่
อืม อืม กดดันอะไรไหมลูกบางทีตอนนี้เหมือนกับการแข่งขันมันอาจจะสูงเนาะเด็กเจนใหม่หน้าใหม่อะไรมันเยอะมากเลย
อ๋อ คือปกติอลิสก็เอ่อเป็นคนที่แข่งกับใจตัวเองมากกว่าค่ะก็เลยว่ามีกดดันบางงานที่แบบเป็นงานที่ใหญ่ๆอลิสก็ตื่นเต้นมากค่ะใช่ค่ะใช่
อืม อืม
แล้วล่าสุดกับคอนเสิร์ตใจกลางก็ไปซ้อมมาแล้วด้วยเป็นไงบ้าง
ไปซ้อมแล้วด้วยคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะไปซ้อมมาแล้วค่ะก็วันที่9สิงหานี้ค่ะก็ไปเจอกันได้นะคะ
เออ
แล้วแล้วที่แต่ละเดือนคอนเสิร์ตมีเยอะในส่วนใหญ่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับ
ในต่างจังหวัด
ในกรุงเทพค่ะใช่
คอนเสิร์ตไปซ้อมมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ก็อุ๊ยอลิสรู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้แบบว่าเจอพี่ๆศิลปินเบอร์ใหญ่ของประเทศไทยค่ะ
ครับ อืม
ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะ
เราร้องกี่เพลงอะไรไงลูกมีเพลงที่ list ไว้ไหมว่า
อ๋อก็มีร้องเพลงส่งเพลงค่ะใช่ค่ะ
สองเพลง อ๋อ
แต่เห็นว่าเราต้องเปลี่ยนจากเสียงสูงมาแบบเสียงต่ำลง
มาแบบต่ำด้วย
ใช่ค่ะก็มีเปลี่ยนแนวด้วยค่ะก็อยากให้ทุกท่านได้ลองฟังค่ะก็ไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อนด้วยค่ะมีเพลงหนึ่งใช่ค่ะ
อื ม
แล้วแล้วเพื่อนเพื่อนโกลเด้นซองอ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างได้ได้เจอกันได้
ไม่เจอ
อ๋อ
ร่วมงานกันบ้าง
ตอนนี้ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ต The Golden Song ด้วยนะคะเห็นว่าบัตรหมดแล้วค่ะก็
อืม ครับ
หลายๆท่านก็น่าจะได้ไปดูก็ไปเจอกันที่นั่นเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
วันไหนอะไรยังไงครับจัดขึ้นที่ไหนเอ่ย
เอ่อจัดที่รัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะวันที่วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณค่ะสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะใช่ค่ะ
เออ วันที่ อ๋อ อืม
คืออะไร
เดือนนะ
เอ่อเดือนสิงหาค่ะเออ
เออ
เดือนเดือนกันยาค่ะกันยา
กันยาอ๋อโอเคกันยายนครับก็ไปติดตามกันได้เนาะ
ใช่ค่ะ ติดตามกันได้ค่ะ
อ่าสุดท้ายอยากให้น้องอลิสฝากแบบช่องทางการติดตามแล้วก็ฝากผลงานกับ
ค่ะก็สามารถติดตามอลิสได้ที่
ของเราที่
IG นะคะอลิศ-ธนัชศลักษณ์นะคะ A L I C E T H A N U T S A L U K K ค่ะ แล้วก็ YouTube Alice Official นะคะ แล้วก็เอ่อ Facebook เป็นอลิศ-ธนัชศลักษณ์ภาษาไทยนะคะ ก็ฝากติดตามอลิสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า insert ถ่ายรูปเนาะ
เสิร์ฟก่อนครับ insert ตรงตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนที่
ไม่มันจะเห็นน้องแค่คอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนู้นทีนี้ก็ถ่ายพระเอกไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอกล้องนี้ต่อนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ได้ยังไง?